นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ หลังจากที่เราเก็บมูลไส้เดือนอันนี้เป็นมูลไส้เดือนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ original เลยนะครับ เก็บสดๆเลยยังมีความชื้นอยู่ ตัวนี้เป็นมูลไส้เดือนเลยเห็นไหมดูลักษณะของมันจะเป็นเส้นๆเส้นๆยุ่ยๆ ไม่ยุ่ยมากนะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น เนี่ยฮะ ก็คือ ออกมาจากลำตัวของไส้เดือนเลยเขาถ่ายออกมา ตัวนี้มีจุลินทรีย์สูงมาก แล้วก็เราก็จะมา นี่ครับ ประมาณเนี้ยโรย เนี่ยประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวพอเรารดน้ำตัวจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันก็จะซึมไหลลงดิน ทีนี้พวกผักตระกูลแตงถั่วฝักยาวเขาก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้มาก เราก็ค่อยๆใส่อย่างนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณกำมือหนึ่งต่อโคนต่อต้นนะ เพราะของเราเรามีอยู่แล้ว เราก็เอามาใช้ประโยชน์กับพืชผัก ซึ่งมันเป็นออร์แกนิกด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาอะไร ตัวนี้ในลำไส้ของไส้เดือนเนี่ยจะมี จุลินทรีย์อยู่เยอะมากหลายชนิด ก็โดยธรรมชาติแล้วก็คือเราต้องไปซื้อเป็นถุงอะไรมาของเราเนี่ยเราเพาะ ยังชื้นๆอยู่เลยครับนี่บีบเปียกๆนะบีบไปแล้วเนี่ย แสดงว่าตัวจุลินทรีย์เขาเนี่ยแบบเต็มเลย แต่เดี๋ยวเราก็ใส่ตอนเย็นเพื่อหลบแสงแดด แล้วก็รดน้ำ ใช้บัวรดน้ำรดตาม ก็จะค่อยๆซึม จุลินทรีย์พวกนี้ก็จะซึมลงไปในดิน นี่ฮะลักษณะจะอย่างนี้หนึ่งกำมือหนึ่งกำมือต่อต้น ใส่ไปเลย มันอยู่ที่น้ำที่จะลด แต่ถ้าบางคนขยันหน่อยก็พรวน พรวนปั๊บนี่มันก็จะลงไปในดินดี แต่ของผมนี่ผมใส่ติดโคนเลย เพื่อที่จะให้ เขาได้เต็มที่อ่ะ นี่แบบเนี้ย โคนต้นเนี่ย เดี๋ยวรดน้ำปั๊บเขาจะกระจายเลย เพราะของเราเราปลูกประมาณนี้ ทั้งถั่วฝักยาวทั้งแตง ใส่ที่ต้องสลับกันปลูกแบบนี้เพราะว่า เพื่อหลีกเลี่ยงไอ้พวกนั้นครับ แมลงศัตรูพืช แมลงศัตรูพืชนี่พอเราปลูกเยอะๆเนี่ย เขาเจอต้นที่หนึ่งเขาก็ลามต้นที่สอง แต่อย่างเงี้ย เขาก็ คือพืชศัตรูก็จะชอบไม่เหมือนกันถั่วก็ถั่วแตงก็แตงไป อย่างเต่าแตงเนี่ยก็จะชอบแตง แต่บินไปอีกนิดเอาเฮ้ย กลายเป็นว่ามันไม่ใช่แตงแล้วเป็นถั่วแล้ว เนี่ยครับ ก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับนี่คือขั้นตอนการใส่ มูลไส้เดือน